มีแต่ใบซีดๆหน่อยนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ
รอสักครู่ค่ะแป๊บหนึ่งอาจารย์รอสักครู่นะคะแป๊บหนึ่ง
นะ 38และ215และ27นะคะ
รอสักครู่นะคะ
นะ27นะคะที่รักนะเห็นไหมมีแต่คนอยากได้แล้วก็83ที่ให้ไปตรงนี้ใช่ไหมคะใช่ไหมเอ่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ฟังอยู่นะคะถูก38นะคะยินดีด้วยนะคะ เลขเต็มแบบนี้นะคะแต่จะเป็นของงวดเนี้ยแล้วหลังจากอาจารย์เข้ไลฟ์สดเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์เข้จะจุดธูปนะคะแล้วก็เตรียมพิมพ์ออกให้นะคะแต่หลายคนหลายท่านอาจารย์เข้เข้าใจนะงวดนี้นะคะถึงเราจะให้ไป833มีทั้ง83มีทั้ง38มีทั้ง38ตรงนี้เนาะมีทั้ง38และมีทั้ง27ตรงนี้แต่ว่าแฟนเพจบอกว่าหลายคนหลายท่าน อาจารย์เข้ไม่ได้ขึ้นไอ้นี้ให้นะคะมีแต่ได้8338ไปนะคะก็ขอบพระคุณแฟนเพจมากๆส่วนใครที่ได้เลขเต็มไปนะคะก็แสดงความยินดีด้วยแต่ว่าอาจารย์เข้ไม่ได้ตัดให้นะคะพี่จ๋านะแล้วก็อาจารย์เข้มีคนถามอาจารย์เข้ว่า ซื้อบ้างไหมถูกบ้างหรือเปล่านะถูกนะที่รักแต่ว่าถูกแค่กันเสียใจอ่ะเพราะว่า8338อ่ะมันเคยออกไปแล้วไงนะคะใครจะไปคิดว่ามันกลับหน้ากลับหลังกันนิดเดียวละที่รักขาใช่ไหม บางคนก็บุกถูก38ใบนะคะอาจารย์แค่ยังไม่ถูกลอตเตอรี่ยังไม่ได้ตรวจลอตเตอรี่เลยนะคะ พี่เขาบอกว่าถูก295แล้วก็798อ๋อ อันนี้แน่เลย เลขหน้าเลขท้ายลอตเตอรี่ใช่ไหมที่รักขานะคะใช่ไหมเอ่ย นะคะ ใช่ไหมเอ่ย ทันไหม ทันไหมคะ นะ16 ตุลามีคนบอกว่าเลขธูปอาจารย์หลุดไหมคะหลุดเลขธูปอาจารย์หลุด16 ตุลาเลขธูปอาจารย์เข้ไม่ได้หลุด16 ตุลานะคะเลขธูปอาจารย์เข้เข้านะคะ16 ตุลาถ้าใครได้เลขธูปอาจารย์เข้ไปแล้วบอกว่าหลุด16 ตุลาเนี่ยแสดงว่าไม่ได้เลขธูปจริงนะคะไม่ได้เลขธูปจริงเพราะเลขธูปจริงนะที่รักนะคะนะ เลขธูปจริงคือ853ใช่ไหมแล้วก็593ใช่ไหมคะตรงนี้อาจารย์แค่จะเขียนไว้เลยค่ะ8589นะ83 83นะ คะ59 55 53 99และ93นะคะ8338มีนะที่รักนะคะ ทันไหม เห็นไหมเห็นไหมจ๊ะ ได้38แต่ว่าด้วยความที่อาจารย์แค่ต้องบอกพี่ๆไว้ก่อนเนาะ ว่า ใครก็ตามนะที่ได้รับเลขธูปต้องบอกก่อนว่าเลขธูปของอาจารย์เข้เนี่ยค่ะ เราจะบอกกับพี่ๆว่า ของเราเนี่ยเราจะทำตำหนิไว้เราจะรู้ด้วยตัวเราเองถามว่ายังไงถึงจะรู้ว่าเป็นเลขธูปของเรานะคะที่รักง่ายมากเลยนะคะเวลาที่รักโอนเงินหรือ CF สินค้า ถ้าสังเกตง่ายๆโอนเงินต้องเป็นบริษัทอรวรรณจิวสุพงษ์เครื่องรางมหารวย99จำกัดเท่านั้นนะคะนะใช่ไหม นะได้38กับ295ค่ะโอ้โหยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราบอกเลขสูตรกันไปก่อนเนาะ เราบอกเลขสูตรกันไปก่อนได้ไหมคะอาจารย์หนูบอกเลขสูตรเลยได้ไหมคะแล้วก็ถึงปล่อย CF สินค้าได้ไหมจ๊ะได้นะ เลขสูตรที่จะบอกจ้ะ เอาเลขชนสูตรนะคะที่จะบอกนะพี่ๆทันไหมจ๊ะ
อาจารย์เหมือนไฟฟัง
ไฟหนูแจ่มกว่ากันข้างเลยเหรอคะ
แต่มันขาวโบ๊ะ
มันขาวเนียนๆนะคะ
ขาวเกินไป
ขาวเกินไปนะคะให้เห็นความอมสีผิว ผิวอมน้ำผึ้งของอาจารย์เข้หน่อยนะคะ <laughs> ได้เลขค่ะแต่ไม่มีดวงนะคะ ซื้อหมดทุกตัวยกเว้น83นะคะ <laughs> พี่จ๋าไม่ได้หัวเราะเยาะแต่ว่าอาจารย์เข้ก็คิดเหมือนแฟนเพจ ที่ซื้อไว้กันเสียใจเนี่ยไม่ใช่อะไรนะที่รัก อาจารย์ชัดบอกเรียงคะว่าเราซื้อไว้แค่การเสียใจอะค่ะ
จับได้นิดหน่อยได้คือเรียกอะไรนะ
61 61นะคะ61สุดปังอ่ะนะมีพี่บอกว่าได้237นะคะยินดีด้วยจ้ะพี่จ๋านะคะ61 61ชุดที่1นะคะอันนี้บอกไว้ก่อนเลยเนาะ61 61นะคะ50 50นะวันนี้อาจารย์เคไปแบบรวดเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์เคจะปล่อย CF สินค้าใครที่อยากได้เลขธูปแถมนะหลังจาก CF เสร็จแล้วเนี่ยให้พี่ๆจองไว้นะว่าใครอยากได้ CF สินค้าอะไรของอาจารย์เคก็ได้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เคจะจุดเลขธูปนะคะอีก2วันนะคะขอเวลาพิมพ์และอีก2วันนะกราฟิกกับพิมพ์แล้วก็แถมไปในกล่องนะคะนะพี่ๆช่วยกันยืนยันให้อาจารย์เคหน่อยว่าได้ไปคือใบเขียวถ้าโอนเงินบริษัทอรวรรณจิวสุพงษ์เครื่องรางมหารวยจะได้ใบนี้ไป สีเขียวนะข้างหน้ากราฟิกก็จะเป็นสีอื่นนะ แล้วก็มีตำหนิแต่ไม่บอกว่าตำหนิอยู่ตรงไหนให้กราฟิกเป็นยังไงแต่มีตำหนิเป็นของตัวเองอยู่นะคะนะฮะแล้วก็ใครที่อยากได้สูตรเต็มอย่างเงี้ยชุดแถวที่3เนี่ยจะมี38 15และ27อย่างเงี้ยนะที่รักใครอยากได้ก็ ในกล่องจะแถมไปให้ CF อะไรก็ได้ค่ะวันนี้นะคะอาจารย์เข้ตัดเงินทำบุญที่บัญชีกลางคำชะโนด 5,000 ค่ะแล้วก็ปล่อย CF สินค้าวันนี้ตัดทำบุญ 2,000 ค่ะนะคะวันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านมีเงินทำบุญงวดหน้าเริ่มต้นที่วันนี้ 7,000 บาทค่ะนะที่รักนะคะโอ้แฟนเพจท่านไหนที่รู้รหัสแล้วก็อันนี้เลยเนาะพี่จ๋าใครหาอาจารย์เข้ไม่เจออาจารย์ชัดไม่เจออย่าลืม add ไลน์นะคะมีคุณหนูจรจ้ะสวัสดีคุณป้อมค่ะนะสวัสดีคุณ ฤทัยจ้ะนะคะสวัสดีคุณกิ๊กนะคะอีกกิ๊กหนึ่งนะคะนี่กิ๊กภาษาอังกฤษมากิ๊กกิ๊กภาษาไทยนะคะ อ่ะ3ตัวได้แล้วนะคะนี่คือเลขสูตรชุดแรกนะคะนะมี61สุดปังนะคะ50สุดปัง แล้วก็94สุดปังจ้ะพิมพ์ให้หน่อยนะจ๊ะที่รักนะคะ อันนี้คือชุดที่1ของ ต้นเดือนพฤศจิกายน 2564 ค่ะที่รักนะคะ วันนี้พูดง่ายไปเร็วจริงๆเลยแฟนเพจบอกวันนี้อาจารย์ไม่พิโยกพิเกณเลยนะคะอ๋อเดี๋ยวจะต้องไปทำพิธีจุดธูปต่อจ้ะนะคะอ่ะสำหรับใครที่อยากได้เลขธูปวันนี้ อาจารย์เราปล่อยมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะคะ14ไอ้15 14 15 16 17 18โดยประมาณรับ5วันก่อนเนาะ14 15 16 17 18นะคะสำหรับใครที่จะ CF สินค้านะคะแล้วก็ได้เลขธูปแถมไปแบบนี้นะคะนะส่วนใครที่ไม่ซีเรียสรอได้ ก่อนลอตเตอรี่ออกหรือก่อนฉลากกินแบ่งออก2วันอาจารย์เคปล่อยคลิปวิดีโอเลขธูปให้ฟรีเหมือนกันค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะ เครื่องรางที่หลายคนหลายท่านอยากได้เพราะเลขปู่ปังทุกคนก็อยากได้คือรุ่นที่อยู่ ที่คออาจารย์เคหรือรุ่นที่อยู่หลังกระถางธูปค่ะ รุ่นที่อยู่หลังกระถางธูปนะคะกลางเดือนหน้าคิดว่ากล
ไม่เกินสิ้นปี
างเดือนธันวา
เอางี้พูดง่ายๆเลยไม่เกินสิ้นปี
ไม่เกินสิ้นปีหมดอ่ะ ไม่เกินสิ้นปีหมดอ่ะนะคะกลางเดือนธันวาโดยประมาณนะคะ
เราก็ยังไม่รู้ว่ายอดจองจะทั้งหมดประมาณไหน
ใครอยากได้รุ่นนี้รหัสพอพาน279นะคะพอพาน279วันนี้ต่อเต่า100ได้เปิดไหมคะแม่ตุ๊ CF คนเดียวเลยต่อเต่า100เท่ากับ5แล้วค่ะอาจารย์
มีไปเปิดให้
ต่อเต่า100อาจารย์เปิดให้แม่ตุ๊หน่อยนะคะใครอยากได้รุ่นนี้ค่ะรหัสนะคะพอพาน279เป็นรุ่นที่อยู่หลังกระถางธูปกระถางธูปอันนี้ของอาจารย์เคปังมากนะคะรุ่นนี้นะแต่ว่าอันเนี้ยของงวดที่แล้วนะคะยังไม่ได้จุดใหม่นะเดี๋ยวหลังไลฟ์สดเนี่ยจะจุดแล้วก็พิมพ์แล้วก็แจกไปในกล่องใครที่ CF สินค้านะคะ